เย้
นี่เล่นอะไรกันอ่ะระวังนะอันตราย
อ้าวพ่อจะไปไหนอะคะ
พ่อเหรอพ่อก็ว่าจะออกไปตามภาษาพ่อนั่นแหละจะเอาต้นนี้เนี่ยไปปลูกแซมคะนา เพื่อป้องกันการขยายของพื้นที่ดินเค็มนะลูก
งั้นผมขอไปช่วยปลูกต้นไม้ด้วยนะครับคุณลุง เฮ้ยลุง ผมช่วยถือก็ได้ครับ
อ่าแหม่รอมานาน
พอดีเคยอ่านเรื่องพระราชกรณียกิจของในหลวงของเรา ปัญหาดินเค็มนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนี้มันจะช่วยลดดินเค็มด้วยนะครับ
อ๋อปัญหาดินเค็มเนี่ยเป็นปัญหาหลักของภาคตะวันออกเลยแหละ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระราชดำริให้แก้ไขปัญหาดินเค็มแบบบูรณาการโดยเร่งฟื้นฟูที่ดินเค็มด้วยการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำและปลูกไม้ยืนต้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นการคืนความสุขให้เกษตรกรอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะปีนี้นะ เป็นปีดินสากลโลก เราจึงควรให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษเป็นไงล่ะพระปรีชาสามารถของในหลวงของพวกเรา
ผมดีใจแทนคนไทยด้วยนะครับ นี่เหตุผลที่อยากจะมาศึกษา อยากจะมาเรียนรู้เพื่อจะฉายวันหนึ่งที่บ้านด้วยนะครับ
อืม อืมดีดีดี
ก็แต่ผมไม่แน่อาจจะไม่กลับอาจจะอยู่ที่นี่ต่อนะครับ
โอ้พ่อหิวน้ำหรือเปล่าคะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้ดีกว่าเนาะ
ไปไปไปด้วยกันหมดนี่แหละ